สวัสดีครับผมชาย ชาตรีนะครับ เดี๋ยวเรามา เขียน หน้าปกผีนะ ติดตามเลยนะครับ การจัดหน้าปกก็สำคัญนะครับ การจัดหน้าปกที่ถูกต้องก็คือ มีรูปเล็กรูปใหญ่ คืออย่าให้เท่ากัน ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ ไม่มีเสียงพูด ดูวิธีเขียนวิธี ใช้ปากกาช่วยนะครับ ผมมันติดงานจาก การเขียนเล่มละ1 บาท จนเคยครับ ก็เลยต้องทำงานแบบเร็ว แต่มันก็ผลดีมันก็ไม่ค่อยมีครับ การปาณีตก็มีน้อย แต่ที่ผม มาเขียนใน YouTube นี่ผมก็พยายามที่จะ ให้มันดี ให้มีเวลาเยอะๆ เพื่อนๆจะได้ไป ดูแล้วก็จะได้ไปต่อยอดนะครับ การล่างของเราก็ไวมากครับ ถ้าเราไม่เขียนไว สมัยก่อน มันก็ไม่พอกิน ก็เลยติดมานิดหน่อยก็อย่าไปใช้แล้วกันนะ ไอ้ความไวที่มันบางครั้งมันก็ไม่ได้ให้ประโยชน์ เพื่อนผมที่เขียนด้วยกันมันไม่ร่างเลยนะครับ แต่มันก็ออกมาใช้ได้ ในแบบ การ์ตูนทั่วๆไป ใช้ได้คือนั่นคือวินาทีทองของเขา เขาใช้ความแม่นนะ ความชำนาญหลายๆอย่าง แล้วเขาก็เขียนได้ลงตัวนะครับ คือการไม่ร่างของเขา ผมดูแล้ว ก็งงเหมือนกันนะแต่ ก็ยอมรับว่า เขามีความสามารถ แล้วก็ใช้ปูกันด้วยนะครับ ที่ไม่ล่างเนี่ย แต่งานออกมาเขาก็ไม่เผานะครับ เขาก็ดี ออกมาได้ 70-80% คือสมัยก่อนมัน โรงพิมพ์ก็จะแย่งตัวกันครับ ใครเขียน เรื่อง ถูกตลาด ฝีมือดีแต่งเรื่องดี ก็ เขาก็จะแย่ง เขาก็จะ ชวนไปเขียน แต่ชวนไปก็คือผลเสียอยู่ที่โรงพิมพ์นะครับ เพราะพวกนี้ไม่ปล่อยให้ลอยนวลนะครับ โรงพิมพ์แต่ละที่ ไปปุ๊บเขาเบิกตังก่อนแล้ว โรงพิมพ์ก็ต้องยอม แต่ผมไม่คิดจะเบิกนะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้ จะเป็นชาวนาชาวไร่นะครับเขียนการ์ตูน มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี เขาฉลาดเขาก็ตั้งตัวได้ อย่าดูถูกนะครับว่าเขียนการ์ตูน1 บาทแล้ว ไม่มีปัญญาสร้างบ้านมีครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลงพู่กันนะครับ เก็บสี เก็บขาวดำครับอันนี้เป็นปกนะครับ ปกผีนะครับ คือที่ผมเขียนไปหมดทุกๆครั้งที่ลงไปเนี่ย คือปกนะครับ ไม่ใช่เนื้อในนะเนื้อในจะไม่ได้เขียนอย่างนี้ เนื้อในนี้จะบรรเลงกันหนักเลย ไม่ยั้งเลยครับ เพราะถ้าเราช้าเนี่ยเราไม่ทันกินครับ การ์ตูนไทยก็เลยคุณภาพ อย่างที่เห็นครับด้อยครับ เรามาลองพู่กันกันนะครับ นี่ครับ ผมใส่น้ำไปเยอะหน่อยก็ยังดำเรามาลงพู่กันกันนะครับ ลงไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ รู้สึกจะจืดไปหน่อย ใจเย็นๆครับ พอจืดปุ๊บเนี่ยมันจะมากองที่นิ้วที่มือ มันก็จะทำให้แบบ ไหล ต้องระวังนะครับ ระวังหน่อย ระวังหน่อยนะครับ ป้ายแล้วมันต้อง ให้หนืด ถ้ามันเยิ้มมันจะไหลลงมา เยิ้มมันจะไหลลงมา เนี่ยไหลลงเนี่ย ค่อยๆทำ อยากจะลงจุดไหน ก็ลงได้ครับลงไปเลย ถ้าเรา ฝึกเขียนใหม่ๆมันรู้สึกว่ามันจะมี ไฟเยอะ ไฟเยอะ นี่นะกระเด็นละหมึก เต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไร มันไปได้ยังไง มันมาหมดเลย เละเทะไปเลย ไม่เป็นไร ก็หมึกมัน เหลวเกิน ก็เลยกระจายไปหมด จุดไหนก็ลงไปเลยนะครับชอบใจ ก็ลงไปเลย แต่ระวัง หมึกหน่อยถ้าหมึกมัน ใสเนี่ยมันจะไม่ค่อยแห้ง จะแห้งช้า ก็ระวังหน่อย ผมก็ไปเติมน้ำซะเยอะ เพราะหมึกมันข้นมาก เนี่ยฮะเติมจนแบบ ล้นเลย เนี่ย ความจริงว่าจะเติมสักนิดหนึ่ง ล้นมือเลยกระเด็นไปหมด ไม่เป็นไรครับพวกนี้เดี๋ยวเราแก้ไขได้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเสีย ก่อนที่ผม หัดใหม่ๆเนี่ยโอ้โห อะไรโดนก็ไม่ได้เส้น นิดเส้นหน่อยเนี่ย ระวังไปหมด มันก็ดีครับมันทำให้เรามีความละเอียด มีความกลัวว่างานเราจะเสีย อันนี้ผมพูดถึงว่า ผมหัดใหม่ๆนะ แต่ ก็ควรจะ ถ้าหัดใหม่ก็ควรจะแบบระวัง ระวังให้เยอะเลย จะได้ติดเป็นนิสัยครับ อย่าปล่อยแบบผม แบบ มันเขียนมานานแล้วไง ก็แก้ไขได้ ความวิตกอะไรมันก็มีน้อย ก่อนที่เขียนนะ สารพัดที่จะวิตก กลัวไปหมด ครับ เหลือเก็บอีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า เราเขียนดำมากไม่ได้ครับมันเป็นหน้าปก เพราะเดี๋ยวต้องลงสี ลงสีปุ๊บเนี่ยมันจะถ้าเขียนดำ เก็บละเอียดยิบเลยเนี่ยมันก็จะมืดไป นะครับ ถ้าเขียนเป็นเนื้อในเนี่ย ก็ควรจะเก็บให้ละเอียด เนื้อในคือ16หน้าครับ ครับมันแค่นี้นะครับ